กอล์ฟปะทะ โอห์ม เดือด ซัน ยิ้มเหี้ยมเชือดนิ่ม เพลง ล้มทั้งยืนหลังโดนตลบหลัง เรื่องราวเริ่มบานปลายสำหรับละครศึกเสน่หาไกรทองชาละวันทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ในเครือ RS กรุ๊ปโดยเฉพาะใน EP 41 เมื่อกอล์ฟอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนา ต้องต่อสู้นัดล้างตากับโอห์มธิติวัฒน์ฤทธิ์ประเสริฐแต่ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นแผนซ้อนแผนของเพลงกัลพัฒน์คงแจ่มที่จะตลบหลังและชิงลูกแก้วจากซันพิชยดลพึ่งพันธ์เมื่อทุกอย่างถูกเฉลยน้องสาวที่กลับตัวเพื่อความถูกต้อง ดันต้องถูกพี่ชายเล่นงานจนสาหัส เบื้องหลังจะเป็นอย่างไร มีภาพให้ดูกัน เป็นฉากที่เลื่อมลายวัน เพลง ให้ตะเภาแก้ว เทียน ตะเภาทอง ไอ มาดูศึกนัดล้างตาของไกรทอง กอล์ฟและชาละวัน โอ ทั้งคู่สู้กันดูเดือด แต่แท้ที่จริงแล้วนี่คือแผนการตลบหลังของเลื่อมลายวันที่อยากจะให้พี่ชายกุมพิน ซัน ได้หยุดก่อกรรมทำชั่ว เมื่อกุมพินเสียรู้ ทุกคนก็รู้สึกแค้นใจมากและคิดว่าน้องสาวแท้ๆทำไมต้องหักหลังจึงจัดการแทงเลื่อมลายวันจนอาการสาหัส และลักพาตัวตะเภาทองเป็นตัวประเบื้องหลังฉากนี้เป็นฉากที่รวมทุกโมเมนต์ความตื่นเต้นมัดเอาไว้ในฉากเดียวกัน เพราะมีทั้งบู๊ดราม่าแอคชั่นครบทุกงานหนักของสาวๆและคนที่บทหนักไม่แพ้กันคือเพลง ที่นอกจากจะบทพูดยาวมากแล้วในฉากต้องแสดงความดราม่าน้ำตานอง นอนจมกองเลือดเพราะโดนพี่ชายในเรื่องอย่างซันกระซวกเข้าที่ท้องนอนน้ำตาตก เรียกว่าเป็นฉากที่เพลงได้ปล่อยของแบบเต็มที่ ส่วนเทียนและไอซ์ในฉากนี้ก็ต้องซักซ้อมคิวให้ดี เพราะต้องเจอแรงเหวี่ยงของชายชาตรีอย่างซัน เหวี่ยงจนร่างบางๆแทบกระเด็น และนี่คงเป็นหนึ่งฉากที่พันเหตุการณ์ และหลากอารมณ์จนแฟนละครต้องนั่งกันไม่ติด เพราะยิ่งใกล้โค้งสุดท้ายเท่าไหร่ ละครก็ยิ่งพีคขึ้นเท่านั้นงานนี้ชะตาจะให้โอกาสเลื่อมลายวันได้แก้ไขตัวเอง และยืนอยู่บนความถูกต้องหรือไม่ ติดตาม พร้อมกันได้ในละครศึกเสน่หาไกรทองชาละวันวันพฤหัสบดีที่วันที่ 12 ธันวาคม 2567 เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 8 กดเลข 27 และสามารถรับชมย้อนหลังที่แรกที่เดียวที่ True ID ผ่าน 3 ช่องทางแอปพลิเคชัน เว็บและกล่อง True ID TV ดูฟรีทุกเครือข่ายห้ามพลาด ไกรทอง กอล์ฟอนุวัฒน์พ่อค้าเร่ชาวนนทบุรีที่สืบทอดวิชาหมอจระเข้มาจากพ่อ ได้เดินทางค้าขายมาที่เมืองพิจิตรและได้ต่อสู้กับจระเข้เขี้ยวเพชรที่กำลังอาละวาดไปทั่ว แม้จระเข้จะร้ายกาจ แต่สิ่งที่ร้ายกาจยิ่งกว่าคือพิษรักเมื่อไกรทองได้พบกับสองพี่น้อง ตะเภาแก้ว เทียนอัชรี ตะเภาทอง ไอปรีชยา สาวงามเมืองพิจิตรตะเภาแก้วมีใจให้ไกรทอง แต่ไกรทองกลับเผื่อแผ่ใจไปให้ตะเภาทองผู้น้อง แต่ตะเภาทองกลับรักอยู่กับชาละวัน โอห์มธิติวัฒน์ร่างแปลงของจระเข้เขี้ยวเพชรตัวนั้น ไกรทองพยายามพิสูจน์ว่าชาละวันไม่ใช่คน แต่ตะเภาทองก็ไม่เชื่อแถมยังเกิดเหตุการณ์จระเข้อาละวาดกินคน ไกรทองก็ยิ่งมั่นใจว่าเป็นฝีมือของชาละวัน แม้ชาละวันจะปฏิเสธและอ้างว่าเป็นฝีมือกุมพิน ซันพิชยดล พญาจระเข้อีกตัวแต่ไกรทองก็ไม่เชื่อและตั้งใจจะกระชากหน้ากากชาละวันเพื่อปกป้องชาวบ้านและเอาชนะในศึกรักของตนที่มีต่อตะเภาทอง ในขณะที่ชาละวันเองก็ต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ และรักษารักแท้ของตนเอาไว้ให้จงได้